สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ 2-3 วันที่แล้วผมลงคลิปไปเที่ยวเกาะล้านนะคุณผู้ชม แล้วรู้สึกว่าคลิปนั้นจะไม่ขึ้นฟีดเลย ไม่แจ้งเตือนเลยหรือเปล่า เพราะว่าคนที่เข้ามารับชมผมประจำเข้ามาคอมเมนต์ให้ผมทุกคลิปเนี่ยเขาไม่มาไงคุณผู้ชม ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ขึ้นฟีดหรือเปล่าวะมันไม่แจ้งเตือนหรือเปล่าวะเอางี้คลิปนี้ผมขอเช็ค feedback ตัวเองหน่อย ถ้าเกิดว่าขึ้น
Okay.
feed ใครดูผ่านหน้าแรกนะครับ กดไลค์ให้ผมหน่อยครับคุณผู้ชม กดไลค์นะฮะคุณผู้ชมนะไม่ใช่ dislike นะฮะ <laughs> แล้วสำหรับใครที่ดูผ่านการแจ้งเตือนนะครับผมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม หรือว่าถ้าเกิดว่ามันแจ้งเตือนด้วยมันขึ้น
Okay.
feed ด้วยนะครับทั้งกดไลค์ทั้งคอมเมนต์เลยได้ยิ่งดีนะคุณผู้ชมนะขอเช็ค feedback ตัวเองหน่อยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาลองเล่น patch ใหม่นะครับได้ข่าวว่าอัปเดต patch ใหม่เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะฮะลูกซองควงโดน nerf ด้วยใช่ไหมเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นให้ดูนะครับว่า patch ใหม่นี้ลูกซองควงยังพอเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยแล้วกันนะฮะ มาครับคุณผู้ชมตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะฮะวันนี้เราขี่นกทองมาด้วยนะครับคุณผู้ชมสุ่มทีม 4 มานะแรงแดง heroic 3 ดาวครับ อยู่กันที่ด่านอะไรก็ไม่รู้นะมันชื่อด่านอะไรวะ ลืมไปแล้วไม่ได้เล่นนาน <laughs> แต่เราลงนี้เลยแล้วกันนะครับผมเป็นเมืองเดือดนะครับผมน่าจะเดือดที่สุดแล้วมั้ง แต่เกมนี้ไม่น่าจะเดือดแล้วผมดูทรงแล้วเนี่ยไม่มีตัวลงกับเราเลยครับ แพทใหม่อันนี้ผมเพิ่งสุ่มมาได้เลยนะของใหม่มาเนี่ย นกทองนะครับแล้วก็เป็นหมัดทองด้วย มาไม่มีตัวลงครับผมวิเสียงเท่เสียงโคตรเท่
Okay.
มีเสียงเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับเสียงเอฟเฟกต์นะคุณผู้ชม แต่ต่อยมันดีวะทุกคน <laughs> ปูปูตู อุ้ยอะไรทองทองวะ เพื่อนอย่าแย่งเพื่อน นี่แน่นี่แน่ไม่ทันแล้วหรอก <laughs> ก็มาดิครับ ไม่เจอไอ้วอลเลยไอ้วอลหายากกว่าวะ ซื้อเอาก็ได้นะครับผม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไปดูของในตู้ดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ยมีอะไรอ่ะมังกรเหรอ เสียงอะไรอ่ะ ซื้อไอ้วอลแล้วกันคุณผู้ชมเหมือนตู้เดิมๆนะตู้เดิมๆเลย ไม่มีอะไรมากครับ ตู้
Okay.
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวเราไปหาคนกันดีกว่านะครับผม เมืองข้างหน้าน่าจะมีผมว่าเฮ้ยเพื่อนยิงใครอุ้ยขวามือหลัง วิ่งมาไม่เจอวะนี่ไง ผมล้มแล้ว แล้วเพื่อนเราตายตัวไหนอ่ะตัวนี้หรอ จบแล้วเพื่อน ว้าว เจนวัยรุ่น นี่ตรงไหนของมันวะ ใกล้ๆเราเนี่ย อุ้ยสองฟองเจอละมา อยู่ไหนวัยรุ่นอ๋อนี่ไง ลั่นไปแต่หนึ่งสวยไปสวย อีกตัว ลั่นไปอีกหนึ่งแตกสอง เพื่อนเราก็ตาย ไม่เงยเพื่อนเราตายไปสองเลยวะ เฮ้ยเหรียญเราเยอะเพื่อนไม่ต้องห่วง น่าจะไอ้วงมันนั่นนะคุณผู้ชม เพื่อนเราโดนใครยิงไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ มา ไปฮะเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนกันคุณผู้ชมเหรียญมี 2,800 เลยนะ เฮ้ยมีตัวข้างหน้า ไอ้วัน สวัสดีจ้า เสียงรถใครมันฮู้ฮู้ฮู้เนี่ยเพื่อนเปิดไมค์เหรอ มันโคโน่ขึ้นไปแล้ว เนี่ยออกมาดิเพื่อน จ้าเอ๋ โป้งมาดิ โอ้โหเปลี่ยนพื้นที่ผมจะเอาซองควงนะตอนแรกอะแต่ไปจับอัพเฉย <laughs> ไม่ได้ซองควงก็ damage หนาอยู่นะคุณผู้ชม ถึงมันจะไม่ค่อยแรงนะครับแต่ว่าเหมือนมันจะแบบ ยิงออกหลายนัดมากกว่าเดิมอะ damage มันจะโดนหลายนัดอะชุบเพื่อนก่อนแล้วกัน เฮ้ยอะไรบัตรทองทองวะ <laughs> มันเปลี่ยนสีเอ้ยเดี๋ยว ผมรู้สึกว่าตู้มันเปลี่ยนไปนะไม่เหมือนตอนแรกเลย อุ้ย มีก่อสร้าง200จัดดีรออะไร มีชุบชีวิตด้วย มีเกาะสี่อีกอุ้ยอย่างเยอะเลยคุณผู้ชมอะไรวะตู้เล็กตอนแรกเรามาไม่มีนะ มันคืออะไรมันคืออะไรมันกินได้ไหมไม่ใช่ <laughs> ไปบางซันซะละ <laughs> เฮ้ยรู้สึกว่ามันจะต้องสังหารก่อนเนาะหรือว่าไงใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วย มันก็ดีนะถ้ามีของให้แบบนี้น่าจะฟูอ่ะผมว่าแต่ละคนอ่ะอุ้ย ผมว่าไม่ใช่เสียงไดโนเสาร์เลยเสียงรถเพื่อนแม่งเอ้ยเราเพื่อนล้มไปหนึ่ง อย่านะเพื่อนว้าวดาน่า สวัสดีจ้า โป้งโป้งดาวดูดิ damage อะหนานะ damage กระจายด้วยหลังมาโป้งโป้ง มาดิ จะตายวะ ดาว เดี๋ยวนะเพื่อน เราซ้ำเพื่อนนายก่อน กองไฟเลยกองไฟด่วนเลย กองไฟมันเหลือ2กองแล้วนะครับแพทนี้นะคุณผู้ชมไม่ใช่3กองเหมือนเมื่อก่อนละ ไปไหนแล้วจะหนีไปไหน นายไม่รอดจากเนื้อมือเราหรอก อุ้ยหลังเหรอ อุ้ยตัวนี้ไม่ใช่เพื่อน อุ้ยหัวเกือบแตกกันนะ ได้เอ๋ ไอ้ว่าก่อน
ไม่เหี้ยข้างหลังเข้า
เพื่อนดาวไป2แล้ว ดาว
สองตี้เลยนะเข้ามาตี้เลยนะ
ตาย ยังดาวอยู่ครับโอ้ย โอ้โหไอ้วอลไม่ทัน เจนเพื่อนเจนเพื่อนยื้อไว้
เยอะเยอะจริง ติดคอไปก่อนก็ได้กำลังขึ้นอยู่
ตายผมตาย อ้าว <laughs> ยิงแต่ตัวเอง <laughs> เรียบร้อยไปดิเพื่อน ผมรอดเฉย อุ้ยที่หนึ่งต้องมาแล้วจังหวะนี้7 คิวเข้าไปแล้วครับตอนนี้ทุบกี่รอบแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เรามี 3,000 เหรียญครับ
เอาไม่ทันขอโทษขอโทษ
มันชุบได้ทีเดียวเลยนะ2คนพร้อมกันก็ดีอย่างนี้ก็ดีนะคุณผู้ชม แบบจะได้รวดเร็วดี ข้างหน้ามีเกาะ4ครับ เราไปเก็บเกาะ2มาตอนไหนวะเราใส่เกาะ3ไม่ใช่หรอ โอเคเกาะ4เราแข็งแกร่งแล้วครับคุณผู้ชม7 คิวเข้าไปแล้วอ่ะกลางๆเกมไงเนี่ย ยังเหลือ25คนเลยคุณผู้ชม ก็มาดิอุ้ยมีแม็กเทพ
ขอ VSA
มากอซ่าเอ็กแม็กเทพ สวยดิอุ้ยผมอยากรู้สกาแบบสกา3แม่งจะโหดขนาดไหนวะแพทเนี้ย หรือว่ามันจะเดิฟ เฮ้ยมันชิดเราเหรอเพื่อน มันชิดเราแล้วเหรอมีรถมา เข้าไปไหนแล้วเหรอ มันเร็วจังวะมันนี่ นี่ไงนอนอยู่นี่ไง ตามให้เพื่อนสวยโอ้ย นอกมานอกมา
เออใครเก็บกระสุน VS กูหมดเลยวะ
ดาวไป หัวลั่นไปดิกอซ่าเอ็กแม็กเทพอะเพื่อนอย่ามาวัดบอกเลยยิงตัวก็แรงยิงหัวก็ได้โคตรลั่น สัมไปก่อนอย่าห้าวอย่ามาห้าวเพื่อน อุ้ยของโคตรฟูนะอุ้ย2 3สกา3แม่งเอ้ย แต่เราได้กอซ่าเอ็กแล้วดิ
แล้วกระสุน VS หายหมดเลยวะ
เล่นกอซ่าก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมคลิปหน้าแล้วกันสกา3คลิปหน้านะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า
Okay.
patch ใหม่ยังได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมมาให้เพื่อนก่อนเผื่อเพื่อนอยากใช้ เอาเพื่อนสกา3 2 3เลยตรงนี้ ซองควงยังใช้ได้นะคุณผู้ชมผมว่า อย่างมันว่าข้างนอกเหรอ เนี่ย อ๋อ ผมว่ามัน nerf ระยะแน่เลยระยะไกลๆมากๆเนี่ยคือแบบ damage เบามากนะคุณผู้ชมระยะไกลมากๆอ่ะ ยังมีตัวอีก ขอล่าก่อนละกัน เดี๋ยว ผมว่าผมซื้อไอ้เข็มก่อนดีกว่ามันยังซื้อได้กว่าวะ เอา <laughs> ซื้อได้ครั้งเดียวเหรอ จบเละ ไม่เป็นไรเราลุยสดนี่ไง ตาย ตายเลยครับตัวนี้9 คิว เหมือนข้างหน้ามันจะเป้าไปล็อกใครไม่รู้นะหรือว่าตัวที่เพื่อนยิงลมไปไม่รู้ ตามมาเพื่อนตามมา เราต้องเข้าวงแล้วอุ้ยมีตัว อุ้ยเป้าไม่ล็อกแม่งเอ้ย ไอวอลเยอะนะคุณผู้ชมนะผมรู้สึกว่าแพทใหม่จะแบบแจกไอวอลเยอะขึ้นนะฮะ เว้ย เว้ยบาเลตเหรอว้าผมว่า skill ตัวละครนั้นแล้วแหละแป๊บนึง โอ้ถ้าเกิดว่าศัตรูมี skill หัวชมพูจะขึ้นตัวเราใช่ไหม ศัตรูจะเห็นได้ หาผมดัน skill มันน่าจะหมดแล้ว เราต้องรีบดันดันด้วยกันยังอยู่ฮะ มันไปไหนแล้ววะ หลังหินนี้หรือเปล่าเพื่อน จังหวะนี้ กระโดดมาปัดซ้ายยิงเพื่อหวังผลโป้งตาย ทำเลย10 คิวครับคุณผู้ชม14คนสุดท้ายทำรวมเพื่อนเราก็เหลือ10คนแล้วเพื่อนยิงใคร สวยเพื่อนสวย เพื่อนน่าจะเก็บได้แล้วนะครับ ตามล่าหาที่เหลือมาตู้ชุบมันต้องมีตัววิ่งมานะ ท้ายๆวงนี้ น่าจะเดือดตรงนี้นะประเด็น แต่ไม่เดือดเฉย เฮ้ยข้างล่าง เฮ้ยตรงนี้มี มาดิตายไปหนึ่ง มีโคโน่ซ้าย เฮ้ยใครนอน ตายไปลาได้ครับคุณผู้ชม มีตัวหลังหินนะอีกตัวหนึ่งนะ ขอเข้าเลยละกัน ไอ้วอเราโคตรเยอะ17ลูก ว่าใช้ไม่หมดแน่นอน รู้สึกว่าเก็บศพได้แต่ละตัวนี้แบบไอ้วอเยอะทั้งนั้นเลยนะ ตาย ดูดิไอ้ตัวนี้ก็ไอ้วอเยอะเห็นไหม รู้สึกว่าของมันจะฟูอ่ะคุณผู้ชมแพทนี้
บ้านแดงบ้านแดง
อะไรเพื่อนว่าอะไร <laughs> เพื่อนอะไรเพื่อนพูดอะไรอ่ะ6คนสุดท้ายเหลือคนเดียวแล้ว อยู่ไหนครับนี่อ่ะ
ว่าบ้านหลังนี้
ไอ้วอ20 ลูกจะใช้ไงหมดเนี่ยคุณผู้ชมวางทิ้งไปเนาะเหลือตัวเดียวด้วยประเด็น
โอ้คุมโซนดีชิบหายจริง
ผมว่าอยู่หลังหินแน่นอน เฮ้ยเพื่อนยิงตรงไหนอ่ะ เรียบร้อย ที่1ไปดิ
โอ้ยโคตรเยอะ
ก็มาดิครับอ๋อฮอ ใช้เวลาแค่2เกมเท่านั้น วิ่งไม่ได้ที่1นานแล้วเหมือนกันนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเลย <laughs> โอเค แรงแดง3ดาวครับที่1 13 คิววิเพื่อนเรา10 คิวเอาเรื่องอยู่นะ โอเคคุณผู้ชมคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย